สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฉันทำได้ค่ะ วันนี้มาชวนเพื่อนๆทำเค้กแคนตาลูปค่ะ ก่อนจะไปดูวิธีทำฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนดูในเพจ Facebook ฝากกดติดตามเพจกดไลค์เพจด้วยนะคะ เรามาเริ่มทำเค้กกันค่ะ ใช้ไข่แดงเบอร์1นะคะ ตีไข่แดงกับน้ำตาลทรายค่ะ ให้ออกสี ขาวนวลขึ้นค่ะ จะร่อนของแห้งลงไปในไข่แดงค่ะ เริ่มจากแป้งเค้กค่ะ ผงฟู เบกกิ้งโซดา ร่อนรวมกันแบบนี้เลยค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ แล้วใส่วานิลาเพิ่มความหอมค่ะ ใส่นม รสจืด ใส่น้ำเปล่าค่ะ ตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ส่วนผสมเข้ากันแล้วเราจะทยอยใส่น้ำมันพืชค่ะ มาทำในส่วนของไข่ขาวค่ะ ใช้ไข่ขาวเบอร์1 5 ฟองค่ะ แล้วทยอยใส่น้ำตาลค่ะ และตีไปเรื่อยๆ ทยอยใส่น้ำตาลสัก3รอบค่ะ และตีไปเรื่อยๆค่ะ และใส่ครีมออฟทาร์ทาร์ค่ะ ถ้าเพื่อนไม่มีครีมออฟทาร์ทาร์สามารถใช้น้ำมะนาว เท่าปริมาณของครีมออฟทาร์ทาร์ได้เลยค่ะ ตีไปเรื่อยๆจนกว่าจะตั้งยอดอ่อนค่ะ แบบนี้ค่ะ เป็นปากเหยี่ยวแบบนี้ค่ะ เราจะเอาส่วนผสมของไข่ขาวไข่แดงค่ะ มาตะล่อมใส่กันค่ะ โดยแบ่งใส่สัก3รอบค่ะ ค่อยๆคนนะคะ คนอย่างเบามือค่ะ แต่ต้องทำอย่างรวดเร็วค่ะ แล้วต้องปาด จนถึงก้นอ่างเลยนะคะ เพราะว่า ถ้าไม่ถึงแล้วจะเป็นไตเยอะค่ะ ใช้กระดาษไขกุพิมพ์ค่ะ ใช้พิมพ์ขนาด 9x9x2 ค่ะ เทเบทเทอร์ของเราลงไปในพิมพ์ค่ะ ก่อนจะมาถึงขั้นตอนนี้เราต้องวอร์มเตาไว้แล้วนะคะ วอร์มเตาไว้ที่ 180 องศาค่ะ สัก 20 นาทีค่ะ แล้วเราก็เอาเข้าอบค่ะ ไฟ 180 องศา เวลาประมาณ 30-35 นาทีค่ะ พอสุกแล้วก็เอากระดาษออกค่ะ มาถึงขั้นตอนการทำซอสแคนตาลูปค่ะ ใช้ผงแคนตาลูปค่ะ ใส่น้ำตาลทราย ใส่นมข้นจืดค่ะ ผสมกับน้ำเปล่า แล้วคนให้น้ำตาลละลายค่ะ ทุกอย่างเข้ากันดี แล้วจุดไฟค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ตั้งไฟไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าส่วนผสมจะเดือดอีกหนึ่งรอบค่ะ แล้วจะใส่แป้งข้าวโพดที่เราแบ่งน้ำไว้ส่วนหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะมาละลายแป้งข้าวโพดค่ะ เทแป้งข้าวโพดลงไปค่ะ กวนอย่าหยุดมือนะคะ กวนไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งข้าวโพดจะสุกค่ะ ถ้าเห็นรอยตะกร้อแล้วก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่เนยเค็มลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะเอาซอสแคนตาลูปของเราไปเททับกับขนมที่เราอบเสร็จค่ะ แล้วหายร้อนแล้วค่ะ เททับลงไปเลยแบบนี้ค่ะ แล้วทิ้งให้หายร้อนค่ะ แล้วเอาเข้าตู้เย็นสัก2ชั่วโมงค่ะ ให้เซ็ตตัวดีแล้วค่อยมาตัดเสิร์ฟค่ะ เมนูนี้อร่อยหวานหอมค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ